อ่า โอ้ย อ่ะทักทายสบายดีสวัสดีทุกคน มื้อนี้ก็โหนมาพบกันอีกแล้วทุกคนเลย สี่มื้อมื้อที่ห้าของมื้อนี้นี่คือ ในผ่านปะลูกชายล่าไว้อยู่กลางดานนี่ทิมปะไว้ลืมทุกคนเลย มารอบก่อนในผ่านแวะเข้าไป เปิดสัญญาณอินเทอร์เน็ตอยู่จุดนะมันมีสัญญาณอินเทอร์เน็ตมีแค่จุดเดียวทุกคนในผ่านสิไปโหลดคลิปลงซองนะ โหลดคลิปก็ใช้เวลาทุกคนมันเป็นอินเทอร์เน็ตมันสาแบบเน็ตบ่เสถียรปะเลอนะ สาละการอยู่เมื่อบ้านบัดโหลดแล้วแล้วลืมเสียลูกชายลานะ วันนี้ละกลับมาวันนี้ไปจอบเบิ่งผลยังหนังท่ากระปอกอยู่โอ้ยมีแห้งโยยามันมีคนเอาไปแล้วเด้อก็ยังยังมีคนไปนี่มีรถไถอยู่สองคันอยู่เทิงดานนะรอบที่ในผ่านเมื่อนะเขาท่านได้ลงไป เขาก็ท่านได้ลงเมื่อเด้ ปั๊บเขาบ่เห็นเขาจะดีปะก็ปะอยู่กระโตะแคมทางนะไกลทางประมาณหกเมตรเจ็ดเมตรนี่แหละทุกคนเลยเป็นจังป้างบ่มีไม้บังกายเธอเลยอยู่ กลับไปเบิ่งกลับมาเบิ่งมื้อนี้มันยังเฮ็ดหนังกระปอกคือโอ้ยเสียดายแม่น่าสิได้ยางกระโตเป้าเฮาป้า คือสิบ่โม้นด้วยจิตด้วยธาตุแหละทุกคน มามื้อนี้ในพานเองก็สิไปเบิ่งอ่างน้ำรอบก่อนทุกคนเลย อย่าไปจอบอีกคันมีมเนื้อเฮาในสิฝึกนะรอบที่อันในพานผู้เปรอบก่อนนะสิไปเบิ่งหั่นแล้วก็อีจุดที่สองนี่ไปเบิ่งดอนห้างในพานที่ได้ไก่ฟ้ามือมือรอบก่อนนะสิไปเบิ่ง คันว่าสองสองอ่างนี้นะสองบ่อนนี้นะมีบ่อนหนึงบ่เรือเฮาในพานสิไปอยู่บ่อนนั้น เดี๋ยวเฮาไปเบิ่งกันก่อนนะไปเบิ่งอ่างตั้งบิดก็คืออ่างที่ในพานผู้เปนั่นแหละทุกคนเดี๋ยวนี้ก็เวลาก็สิบโมงปลายแล้วเด้ทุกคน สิบโมงปลาย เอาข้าวละลามาเพราะว่า ในพานหวังมาหากินหน้าได้ทุกคน เอาข้าวละลามันคือก้าวคันบ่ได้ก็เจอข้าวละลาพอสัตว์สี่ขาได้กว่าทุกคน คันแห้วเด้ บ่ได้เจอแต่หึงสัตว์สี่ขานี่ สี่ตีนนี่ หมูแม่งกระแตนะสี่ตีนก็ได้ เนี่ยเขาเป็นกระแตนะ มันต้องเป็นสัตว์ใหญ่กว่าห้าน มันต้องบักสามซ้อนะทุกคนนะ <laughs> สี่ขาสี่ตีนก็มีหลายแนว พอจะเป็นบักสามซ้อระยะนะ ถึงเลยอย่างใดนะ ยึดร้อยบักคักๆเบิ่งนี่ มีห้อยเกิบคนมาเด้อทุกคนยังใหม่ๆอยู่ทุกคน ห้อยเกิบอัน ห้อยเกิบตังน้ำห้อยเกิบบดห้อยเกิบบดอัน เกิบบดอันคล้ายๆเกิบอัน อันนั้นนะทุกคนนะห้อยคล้ายๆเกิบนักเฮนนะ คล้ายๆเกิบนักเฮนนักเฮนไทยนะนะ นะเกิบตังน้ำนะดิห้อยนะนะห้อยมันยิบมันยิบนี่นะ แสดงว่ายังไหม้อยู่ด้วยน่าจะเป็นเสานี่ บ่แม่นห้อยเกิบในพานนะในพานบ่ได้เชื่อเกิบโบสทุกคนเลย เกิบในพานสายอีแตะมันไม่ได้คือกัน นะ ของในพานมันไม่มีห้อย <laughs> ห้อยไปทางเลิก ห้อยไปทางหน้าพุ ห้อยไปทางหน้าพุทุกคน ห้อยเกิบโบสตังนำ บ่แม่นคนบ้านในพานเนาะยันคนแก้วเตอร์ เพราะว่าอันนี้เป็นเป็นแก้วเตอร์ได้ทุกคนเลย ที่ในพานมาอันนี้นะ มาหดห้วยเลยทุกคน หักลงมาหดห้วย เดี๋ยวเอาไปเบิ่งทางนึกทางเทิง วางน้ำอยู่เทิงนะทุกคน บ่มีเปลือมาทุกคน ใคร แม่นบ่ อ๋อ คน เห็นอมทุกคน เห็นอม ไอ้ยาทุกคน มาอีกแล้วหมูนั่น อ๋อทุกคนเลย โอ้ย คน อันน่าทุกคนอะไร แม่โว้ย ทุกคน โอ้ หอยเห็นอมมุนๆอยู่ทุกคน หน้าหมูนะมาอีกแล้ว มือในพานมันฝึกบ่มา บัดมือในพานบ่มาพอมานะ ในพานสิบ่เฮาไปเคอบริเวณนั้นได้ทุกคนในพานสิสีเขาเบิ่งอยู่ไกลๆเลยนะแมบ แมบอ้างนะ เด็ จุดนั้นก็ ประมาณจักมือแล้วนี่นะ สี่มือห้ามือสี่มือ น่าจะประมาณ ประมาณมื้อซื่นนี้ทุกคน หลังจากในพานลงแต่ห้างนะ ประมาณมื้อที่สองมันมานะ เดี๋ยวอยู่ต่ออยู่ต่อ อยู่ต่อ โอ้ในพานอยู่ ถึงพวกนะ ใต้หอนไปได้ ถือกึ่นทุกคนว่าไปเคอได้ เดี๋ยวมันสิถือกึ่น มันมาทั้งเลอนี่ลงมาพ้นบ่ หรือว่ามาทั้งพ้น ป๊าดโตอย่างนี้ก็เป็นทุกคนเลย เดี๋ยวในพานนั้นเป็นหนังดักต่ออีกได้นี่ทุกคนเลย มันมาที่อยู่ประมาณ สามมื้อสี่มื้อมาเท่านึงทุกคนเลยแต่ในพานมาบ่ปั๊บบ่ซบ มื้อในพานมาบ่มาเสีย อยู่หาย เพิ่นไปนั่งท่าทุกคนเดี๋ยวนี้ก็ตะเงินก็ประมาณสิบเอ็ดโมง ตะเงินสิบเอ็ดโมง มันเถอะมันมาอีรอบแรง เรียบร้อยผู้ปีก็ได้ เมยอย่าเว้า บ่เว้าดังเลยทุกคนเลย คอยเว้า ขยับปีขึ้นมา สูงกว่าเก่าจากรอบที่แล้ว รอบที่แล้วน่ะ จุเตอร์ปุ่น นะ เอาแขงเย็บไหมนี่ก็ได้รอบที่แล้วแต่นี้บ่ถึงแล้วนะ บ่ถึงแล้วได้สูงยับขึ้น มองทมน้ำลายก็อยู่แต่หลุม บ่ได้ต้องได้เจาะไม้แถวนี้ สูงจากระดับ โกนห้วยขึ้นมานี่ ประมาณ สิบห้าเมตร รอเบิ่งก่อนทุกคน มันมาแมบ หมูตัวเดียวทุกคนเห็นแมบโบกบอลเดียว จุดมันแมบนะ ทุกคน อากาศ ตอนนี้นะ ครึ้มยี่คือฝนสิตกนี่ทุกคนเลย ครึ้มแล้วก็ลม ลมก็ค่อนข้างแห้งแปรปรวนขนาด อากาศบ่สงัด ก็กึ้นกึ้นคนเฮานี่มันสิกระจาย อากาศมันบ่สงัด คือรอบก่อนนี่ในพานมาฝึกนะ หลังจากที่ในพานปิดคลิปไปนะ ประมาณหกโมงนะประมาณตะเงินตกดินเหิงๆประมาณเบื้องลายมือเห็น เสียงเนื้อบนกระลาบกระลาบมากขึ้นไหมมันได้ขึ้นรอบก่อน บนกระลาบกระลาบมา มาระยะประมาณ ยังบ่ฮอดในพานประมาณ สามสามสิบเมตรนี่แหละเสียงกระลาบกระลาบกระลาบกลับคืน ในพานคือว่าน่าจะเป็นหมู่ ลมแห้งรอบก่อนรอบนี้ยังมีลมอีกอยู่ พัดเทม อากาศยังคล้ายๆฝนสิตกนี่ฝนห่ำโหสิทุกบัดนี้ ผ้าบัดกันฝนก็บ่ได้เอามานำทุกคนเลย ค่ำเติบเลย เดี๋ยวรอฟังมาอีกสักพักเดี๋ยวนี้ก็น่าจะประมาณ อ๋อประมาณบ่ายโมงเยอะเฮาบ่ายสองนี่ เพราะว่าในบ้านมาตั้งแต่เช้าดิ มาฮอดนี่ก็ประมาณสิบเอ็ดโมงทุกคนเลย รอฟังมาอีกมื้อนี้ก็อาจสิอยู่จนมืดพู้นแหละ เธอเห็นอมมากินน้ำอีกรอเบิ่งเห็นอมอีก เสียงคนแอ่นกันแซวๆอยู่ทุกคน ฟันไม้ปึ้งๆ เหลวซาด พี่เลออะไรเยอะมากเลยทุกคนเลย ชาวบ้านเขามาเฮ็ดไปเลยอยู่เดี๋ยวนี้นะ มาละไปกับบ่ไปแอ่นกันแซวๆอยู่เดี๋ยวนี้ ในพาดแล้วมาหนังห้างฝึกอันนี้ ขับมาแอ่นกันแซวๆอยู่เดี๋ยวนี้ เขาไปไปเลย แต่หึงแล้วทุกคนเมยชอมแล้ว แอ่นกันแซวๆอยู่ หมดลายทุกคนเอ้ย หมดลาย เฮ็ดแนวเลอบาดนี้ สิลงก็พอกระเทินค้ำแล้วสิไปฝึกน้ำบ่อตัวอื่นก็ค้ำแล้ว เฮ็ดแนวเลอต่อ คนมาอยู่เดี๋ยวนี้ เสียงติดจากรถ โอ้ทุกคนเอ้ยหมดสภาพเลยทุกคนเอ้ย อ่า โอ้ย <laughs> ในผ้าละอุตส่าห์ตั้งหน้าตั้งตา อากู ทุกคนเอ้ยลอยเด้ เฮ้ย ลอยเลยทุกคนเอ้ย ฮะ โอ้ ชาวบ้านเขามาบักไหมทุกคนเอ้ย เขามาเฮ็ดพี่เลยอยู่นี่ ป้าป้าทุกคนเอ้ยป๊บได้ในบ้านบ่อยู่ต่อแล้ว บ่อยู่ต่อแล้ว กลับกลับเดี๋ยวไปหาบอนไม้แล้วบ่เอาแล้ว ลงมาหอดผืนแล้วทุกคนเอ้ยนะเบิ่งดูมันมาแมบ โคตรน่าเสียดายเลยทุกคนเอ้ย ชาวบ้านเขามาขโนก่อน เขามาเฮ็ดเพื่ออยู่นี่ เบิ่งมันลงมา มันมาแมบรอบก่อนมันมีมันมีได้แมบรอบก่อนมันมากินน้ำซื่อ ก็ยางห้ามห้วยไปนี่รอบก่อน ว่ามันมารอบนี้มันมาแมบนะ อย่าหายได้ทุกคน กำลังคำพอดีงามกำลังมันสีเหลิมมากินน้ำ ชาวบ้านขับพม่าขโนสิ บ้าทุกคน เดี๋ยวไปหาบอลหน้าทุกคนเลย อ่ะ คลิปนี้ก็ในพานก็อย่าเฮ้ยจบไปชั้นนี้นะทุกคนคลิปมีมานอันนี้นะมีเยอะไปน้ำทุกคน เอาไว้พอเดี๋ยวไม่คลิปหน้าทุกคนเลย ขอบเจอทุกการติดตามรับชมตั้งต้นจนจบทุกคนเลยไว้พอกันไหมทุกคน